สำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากร กลุ่มเฉพาะ สสส ร่วมกับภาคีเครือข่าย กรมกิจการผู้สูงอายุ ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้มีบทบาททางสังคม สร้างรายได้หลังเกษียณ คุณแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กล่าวว่าปัจจุบัน ผู้สูงวัยมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีความพร้อมในการทำงาน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับบริบทยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป กรมกิจการผู้สูงอายุได้เข้ามามีบทบาทต่อผู้สูงวัยมากขึ้น และพร้อมให้การสนับสนุนภาคเอกชน ในการจ้างงานผู้สูงอายุ เพิ่มทักษะและการจัดหางานให้เหมาะสมกับแรงงาน ยกระดับคุณภาพชีวิต รวมไปถึงการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เพื่อรองรับผู้สูงวัยในปี 2567 ที่จะเป็นปีแรกที่ประเทศไทยมีผู้สูงอายุ 60 ปี เพิ่มขึ้น 1 ล้านคน และคาดว่าในปี 2576 จะมีผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี สูงถึง 28% ก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอด
มีคนชอบบอกว่าผู้สูงอายุเยอะๆเนี่ยแปลว่าประเทศไทยมีปัญหาเราก็มาดูว่าเอ๊ะพอเวลาที่มีคนอายุ 60 ปีมากๆตกลงใช่ปัญหาไหม เรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหาไหมคะ ทำไมเราไม่เป็นปัญหาล่ะคะ ป่วยไหมคะไม่ป่วยไข้ไหมคะไม่ไข้แล้วยังไงอีกคะ ดูแลตัวเองดีไหมคะดีสวยไหมคะ เขาไม่อยากแต่งงานเขาแต่งงานแล้วบางทีเขาก็หย่ากันหรือว่าแต่งงานแล้วไม่อยากมีลูกเพราะว่าสถานการณ์สังคมเป็นไงคะ ไม่ค่อยดีนะระบบนิเวศอาจจะไม่ค่อยดี ถามว่าแล้ววิกฤตมันเกิดที่ตรงไหนวิกฤตเกิดที่เด็กเกิดใหม่แล้วเกิดไม่ทันพวกเราดังนั้นเราต้องหนีวิกฤตนี้ไปด้วยทำอะไรให้ดีที่สุดคะ ทำตัวเราเองให้แข็งแรงมากที่สุดแข็งแรงมากที่สุด มีคนชอบบอกว่าพวกเราอะเวลาอายุ60 ปีอะเราจะจน ถามว่าการจนก่อนแก่เนี่ยเป็นวิกฤตไหมคะวันนี้กรมกิจการผู้สูงอายุคู่ขนานเวทีนี้เรากำลังประชุมขับเคลื่อนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการทำงานของพี่น้องประชาชนที่อายุ60 ปีขึ้นไป 1ค่ะ บริษัทไหนที่เคยเชิญผู้ที่อายุ60 ปีขึ้นไปออกจากที่ทำงานเพราะเกษียณแล้ว ช่วยขยายอายุให้หน่อยนะคะจะได้ทำงานต่อเนื่องได้